โอ้ย สายแล้ว สายแล้ว หิวข้าวแล้ว มาเด้อเพื่อนๆ พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวกับยายพัดเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย นี่กับข้าวยายพัด ข้าวเช้าจ้ะ <laughs> ย่างไก่แล้วก็ต้องมากินตั๊วเนาะพี่น้อง นี่ไก่ย่างจ้า คันถ่ายปุ๊บ มันมีรถผ่านมาเลย อ่ะพี่น้อง อ่ะ อันนี้ผักเสี้ยนจ้า ผักเสี้ยนดองเด้อพี่น้อง นี่ผักเสี้ยนดองจ้า อันนี้น้ำพริก น้ำพริกตาแถวใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง พริกผงแหละ แต่ว่าใส่น้ำปลาร้า จิ้มกับผักเสี้ยนดองว่าซั่น เอาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า วางจังซี่แหละเนาะ แต่ว่ายายพัดซอยเอาเด้อพี่น้องนี่ ยายพัดกินเป็นเส้นแบบนี้บ่ได้เนาะ <laughs> ยายพัดก็เลยตัดเอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ ล้างมือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ล้างมือแล้วจ้า มา มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวเช้าจ้า ใช้มือนะจ๊ะ นี่กินกับผักดองก่อนเด้อพี่น้อง กินกับผักดองก่อน ผักดองก่อน แซ่บ เด้อ ผักดอง ผักเสี้ยนดอง อันนี้ก็ไก่ย่าง เออ มากินนำกันพี่น้อง เออ มาเด้อ มาเด้อ ไก่ย่างจ้า ย่างซะเหลืองๆ น่าอร่อยเว้ย กินข้าวเช้าเด้อนี่ เด้อ เดี๋ยวจะว่าบ่เอิ้น นั่งกินข้าวบ่ปากบ่จาแท้ เอิ้นอยู่ มา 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 กินทั้งในมือ กินทั้ง ผักดองก็แซ่บ กินกับผักดอง ล้างมือแล้วละ เส้นมันยาวเนาะ ยายก็เริ่มตั้งตัด กินไก่ เอามือเลย กินกับมือแซ่บดี มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง อยู่หม่องใดมากินนำกันเด้อ กินข้าวเช้าจ้า แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ผักดองจิ้มกับพริกผงใส่น้ำปลาร้า กินในมือนะ มันแซ่บดีเนาะ ยายชอบกินในมือเด้อ ยายชอบกินในมือเด้อ นี่ แซ่บแซ่บเด้อ มาเด้อเพื่อนๆ เด้อ แซ่บๆ นำกันข้าวเช้าจ้า ไก่ย่างจ้า พริกผงใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่พริกผงใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่น้ำปลา จิ้มกับผักดองพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เด้อ มาเด้อ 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 กินนำกันจ้า แซ่บ ติดมือเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮากินเสียพี่น้อง ยายชอบกินข้าวในมือเนาะ บ่ว่ากัน บ่ถือกันเนาะ กินแบบบ้านๆ บ่ต้องถือสายายเด้อ กินไปเด้อยายพัด ว่าซั่น จ้า กินอยู่ รถไผมาอีกเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ ไม่ไหวพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ยังมาจอดรถมากิ๊กใส่อีก โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเป็นอุปสรรคเลย ถ่ายอยู่หน้าบ้านจังซี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรถมาจอด เดี๋ยวมากิ๊ก เดี๋ยวมา โอ้ ยายเบิดคำจะเว้าพี่น้องเอ้ย ยามถ่ายคลิปยามใดมีแต่อุปสรรคมาขัดเนาะ ช่างเถอะ มา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า เดี๋ยวก็อิ่มแล้วล่ะ เอ้ยเนาะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ป้องปายเบิดสุผู้สุคน สุบ่อนสุหม่องจ้า มากินข้าวกับยายพัดเด้อจ้าเด้อ อยู่บ้านใดเมืองใดก็มาจ้า แซ่บ อร่อย อร่อยพี่น้อง กินแต่เช้าเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย จักคิดจั่งใดมื้อนี้หิวข้าวแต่เช้ายายพัด <coughs> ตื่นย่างไก่ตั้งแต่ตี 4 โอ้ย กินข้าวในมือแหละพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ กินในมือมัน อู้ มันแซ่บเด้ แต่ว่ายายพัดก็บ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ บ้านนอกบ้านนาเฮากินจั่งซี้แหละพี่น้อง กินกับมือแหละ มือห้านิ้วแหละ กินเข้าไป ผักดอง จิ้มเข้าไป ผักเสี้ยนดอง แซ่บๆ จ้า กระดูกเอาไว้ให้เจ้าเสือพี่น้อง เขานั่งมองอยู่ <laughs> เจ้าเสือนั่งมองอยู่ ยาย เอาให้เสือกินด้วยนะ ยายก็เลยต้องจ่งเนื้อมันไว้เบิ่ง อย่าไปเอาแต่กระดูกให้ตาเงาะหลายเนาะ เอามีเนื้อไว้ให้เบิ่งแม่ นั่งมองเด้อเสือเด้อ เดี๋ยวค่อยกินนะ ให้ยายกินอิ่มก่อน <laughs> เสือนั่งมองยาย <laughs> โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำยายพัดพาเพลินจ้า คุยก็เพลินไป สมกับช่องยายพัดพาเพลินน่ะ คุยเพลินไปเรื่อยพี่น้อง ทั้งกินทั้งคุย ก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ สไตล์ยายพัดจ้า อย่าถือสาเด้อ พี่น้องเด้อ <laughs> ทั้งกินข้าวทั้งม่วนทั้งคุยเด้อพี่น้องเด้อ เอากินเถอะยาย จ้า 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 กินจ้า แซ่บ ยายก็คนมักคุยเนาะ อ่ะ พี่น้องมา มา มาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว ไป ไปก่อน เดี๋ยว ไปเลย ไปเลย กินข้าวอยู่ กำลังถ่ายคลิปอยู่ ไปก่อน ไปก่อน <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> เดี๋ยวก็ปิกอัพมา เดี๋ยวก็มอไซค์มา พี่น้องเอ้ย พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อจ้า นี่จ้า <laughs> ยายพัดกะเบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันหลังจะถ่ายหลังบ้านดอกวันนี้ จั่งบ่มีไผเห็นเนาะพี่น้อง <laughs> จักหัวหลายๆ เด้ <laughs> รถมาขายกับข้าวพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ <laughs> ไปก่อน ไปก่อน ว่าซั่น โอ้ อิ่มแค่นี้แหละ บ่ไปบ่มาก็มาอีกแล้วคันหนึ่ง เอ้า พอละ <laughs> เหลือเชื่อเลยพี่น้องเอ้ย คำสุดท้าย มา กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ <laughs> เออ <laughs> อะไรอยากหัว เดี๋ยวก็รถคันนั้นมา เดี๋ยวก็รถคันนี้มาพี่น้องเอ้ย <laughs> ยายพัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับการติดตามรับชมยายพัด ยายตาพาเพลิน ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่มากินข้าวนำกัน <laughs> ยายก็เบิดคำเสียว่า มีแต่อุปสรรคพี่น้อง ไปกันเด้อจ้า แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะ อย่าลืมเด้อจ้า เอาไก่ย่างแซ่บๆ จ้า อย่าลืมเด้อ <laughs> แค่นี้นะจ้า ขอบคุณจ้า